บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ประพันธ์โดยท่านผู้หญิงสมโรจน์ สวัสดิกุล ณ อยุธยา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่ รำคาญ เป็นรากฐาน เทิดตน พ้น ลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวร เวี่ยไว้ใช่ ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไร้ผล ยามยากแสน แค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ ลือทั่ว ชั่วฟ้า ดิน